Performa Synthetic Eco Car จาก พี ที ที Lubricants ท้องเสียนึกถึงไมคาร์บอน มีตัวยา Activated Charcoal รักษาอาการท้องเสีย อ่านฉลากก่อนใช้ยา
เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปกันที่
บริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนนะคะก็ร่วมสนับสนุนงานกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะเดี๋ยวเขาจะมีการจัดงาน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
บริษัท กัลฟ์ เอเนจี ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชน ร่วมสนับสนุนงานกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ สองพันยี่สิบสี่ โดยทางองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานจุฬาบาก้าบิกินส์ พร้อมเปิดตัวเทศกาลงานกีฬาฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ ซี ยู ที ยู Unity Football Match สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ณ สนามสุพัชลาไสยสนามกีฬาแห่งชาติ มิติใหม่ของงานบอลที่มีความแปลกใหม่ ยิ่งใหญ่ ทั้งสุดยอดนักกีฬาตัวเต็งจากทั้งสองสถาบัน ขบวนพาเหรดสะท้อนสังคมที่ยังคงเป็นเสน่ห์ความเป็นเอกลักษณ์ของงานฟุตบอล รวมถึงการแปลอักษรที่ในปีนี้มาในรูปแบบใหม่ นอกจากนี้ยังมีการแสดงต่างๆจากองค์กรภายในของทั้งสองสถาบัน และศิลปินรับเชิญที่พร้อมมาสร้างความประทับใจ และความตื่นเต้นกันอย่างคับคั่ง โดยการจัดงานในปีนี้ยังคงเป็นการแสดงพลังความร่วมมือของนิสิตและนักศึกษาจากทั้งสองสถาบัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทั้งสองสถาบันยังจัดเต็มกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ก่อนถึงวันแข่งขันจริง แสดงให้เห็นถึงการรวมพลังระหว่างกัน เริ่มตั้งแต่วันนี้กับงานจุฬาบาก้าบิกินส์ ตามด้วยงาน ที ยู เทิร์นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ต่อด้วยงาน ซี ยู Ready วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สามย่านมิตรทาวน์ และงาน ที ยู Boom ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ก่อนเข้าร่วมงานฟุตบอลสานสัมพันธ์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามสุพัชลาไสย
ด้วยความเคารพนะ น่าจะเป็นงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์หรือเปล่าแต่ในรูปแบบใหม่
ค่ะ
มิติใหม่
อืม อืม
ดูอลังการงานสร้างเหลือเกิน ถูก เป่าให้มันฟูขึ้นมา โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากนะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้
หมดเวลาแล้ว
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ